ณ หมู่บ้านชนบทในหุบเขาอันห่างไกลจากความเจริญ ที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาสูงชันและป่าไม้หนาทึบ มีเรื่องเล่าสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เกี่ยวกับขนมเข่งวิเศษ ขนมชนิดนี้ไม่ได้เป็นแค่ขนมธรรมดา ที่คนทำขึ้นในวันตรุษจีน แต่มันมีพลังพิเศษที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ ชาวบ้านเชื่อกันว่าขนมเข่งนี้ถูกสร้างขึ้นจากความลับของเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ หมู่บ้านฮงซุนตี้ขึ้นชื่อในเรื่องขนมเข่งรสเลิศที่มักจะส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วทุกตรอกซอยในช่วงตรุษจีน แต่ในปีนี้มีข่าวลือว่าขนมเข่งของหมู่บ้านอาจถูกทำลาย เนื่องจากเมฆดำภัยพิบัติที่มักจะนำความหายนะมาให้ ฟู่เด็กชายผู้ร่าเริง เขาเป็นหลานของยายเหมย หญิงชราที่เป็นผู้ดูแลสูตรขนมเข่งวิเศษของหมู่บ้าน ฟู่มักช่วยยายกวนแป้งและปั้นขนมเสมอ วันหนึ่งยายเหมยเล่าให้ฟู่ฟังว่า หากหมู่บ้านต้องเผชิญกับความยากลำบาก ขนมเข่งวิเศษจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาในคืนวันก่อนตรุษจีน ท้องฟ้าที่เคยสดใส เริ่มมีเมฆดำปกคลุม ลมแรงพัดผ่าน จนทำให้ทุกบ้านต้องปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและรู้ว่าเมฆดำจะนำความโชคร้ายมาสู่ทุกคน ฟู่ฝันถึงเทพเจ้าผู้หนึ่งในชุดคลุมสีทอง ท่านได้มอบแป้งวิเศษให้กับฟู่และบอกว่าหากต้องการปกป้องหมู่บ้าน เขาจะต้องทำขนมเข่งวิเศษด้วยความตั้งใจและหัวใจที่บริสุทธิ์ ในเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ยายเหมยเรียกฟู่มาหาและบอกว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องเรียนรู้สูตรลับของขนมเข่งวิเศษ ซึ่งมีส่วนผสมพิเศษอย่างน้ำผึ้ง ดอกไม้ฟ้า และเกลือคริสตัลแห่งดวงจันทร์